เช้าวันนี้ พ่อบอกว่าจะไปถางหญ้าที่หน้าบ้าน ผมก็เลย ตามไปที่หลัง แอบไปนอนอยู่ในเปล เก็บบรรยากาศการถางหญ้าของพ่อว่าเป็นยังไงบ้าง ดูเอาเองก็แล้วกันครับว่า ถางหญ้าจะเสร็จไหม นี่ครับการทำงานสไตล์พ่อผม ไม่ว่างานนั้นจะร้อนจะลำบาก แต่ก็ไม่สามารถมาขัดขวางความสุข ในสิ่งที่จิตใจพ่อสัมผัสได้ นึกถึงตัวเองครับ เวลาเราทำงาน ความสุขความทุกข์ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นกับงานที่เราทำ แต่มันอยู่ที่ใจเรามีความรู้สึกยังไงกับ งานที่เราทำมากกว่า และนี่ คือสิ่งที่ผมเห็น จาก คำสอนของพ่อ จากการปฏิบัติตัวของพ่อ จากการที่พ่อทำให้ดูเป็นตัวอย่าง